นักร้องคนสุดท้ายในการประกวดในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาวีบุญภา อายุ 11 ขวบ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดเนินพระ จังหวัดระยอง วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลงสาวเพชรบุรี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญ ชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลาย ข้อเมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น ขอบคุณค่ะ มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่หวังแว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วไม่ ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกลั้นกลืน ฝืนใจคม สุด ระทมแสน ทรมาน ขอบคุณค่ะ มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้ง ยวนเสียดฟ้า ขอบุญลูกมีเพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตา แลเฝ้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุณคง หุ่นกระโจมทองไหน มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คงเหนื่อยนะอ้าวกำลังใจ มากๆน้อยๆเข้ามา หมดแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เข้าประกวด